เอาแล้วก็สวัสดีครับในเกมแม่ครับเช่นเคยอะไรอยู่ช่วยแล้วทุกคนคูเรื่องว่าอยู่มาช่วยเรา เป็นไร
จะเมื่อไรเราจะฆ่าปรสิตนี้ได้หมด แล้วเมื่อไรจะได้ไปหมดเอิญผมเบื่อ
โอ้ยผมก็รู้แล้วคุณอยากจะออกไปจากปรสิตนี่แต่ทำไงได้ล่ะพวกเราติดในนี่เนี่ย
น่ารำคาญจริงๆเลยพวกปรสิตโง่ทั้งหลาย
ก็นะเราทำไงดีเหรอช่วย
โอ๊ย ไปหาอะไรคลายเครียดในการกระโดดจัมโบ้
คุณตั้งชื่อมันชื่อนั้นเหรอ
ใช่
แต่กี้ไม่จัมโบ้นะไอ้กี้ขาหักเลยนะ
ใช่ พัดลงมาได้ตาย ได้ไปเฝ้าพระอินทร์ ว้ากู เราเราเราเว้ย คุณนะ
อ่าน่าถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์พิเศษนะตกพื้นโดยโดยโดยที่แบบแหกกฎเรา
เดี๋ยวคุณได้ไป
แหกกฎแรง
กินน้ำเกลือโรงพยาบาลแน่
ก็ก็ดีนะแหกกฎแรงแรงถ่วมเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนะเดี๋ยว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 ได้กินน้ำเกลือโรงพยาบาล
อ่า <laughs> แล้วจะเราเล่นมาเล่นมาแล้วนะนะเอาละถึงก็ เป็น เอานะชนะ เอาละพูดแต่ของผมมาเนี่ยเอาเป็นว่าลิ้นพันนะซึ่งเรามัวเล่นกันตั้งนานแล้วอะไรเขาเลิกกันเลยเถิน
บ้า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 
เออผมไม่ได้บ้า ไม่ไม่ไม่ได้บ้าเลยไม่ได้บ้า
อะไรผมไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าออกตัวร้อนตัว
มันมีใครชื่อบ้าวะผม
โอ้ยกูจะว้าไปทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ว้า
ไม่เชื่อทำไมมัน
ทำไรครับเนี่ย
อ๋อขุดมันเกะกะหน้าบ้าน
เออก็จริงนะผมก็ว่า เออ ผมบอกว่าคนนี้เหรอผมก็คิดว่าผมก็คงต้องมาต้องทำความสะอาดบ้านนะเพราะว่าเพราะบ้านเราค่อนข้างจะล็อกนะพอดีมันมี
เออ เฮ้ยแต่วันนี้ปรสิตน้อยจังอะ
ก็
วันนี้วันนี้
ก็ว่าน้อยอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะน้อยขนาดนั้นสักหน่อย
แต่ว่ามันต้องใช้อะไรขุดนะ
ที่ขุดไง
ได้
ที่ขุด
ช้าหรือว่าดาบ
ดาบ หมายความว่าไงวะ
ไม่ต้องขุดหรอกช่างมัน
คุณได้เอาดาบขุดอะไรอ่ะ
ขุดใช้อะไรขุดมันก็เหมือน
เออก็ไม่ผิดอ่ะ
ไปแล้ว
แต่ผมใช้ไอ้นี่มากกว่านะ
โอ้ย
เจ้าผมเอาดาบไดมอนด์ไปทุบมันทุกนี้ก็ผมว่าจะเสียดายเอาเลยนะ
เฮ้ยที่คนหมดไหนแล้วคุณลองกดดิ
ผมเช็คแล้วยังหมุดสองเลยอ่ะที่ผมรู้มาเพราะว่า เนื่องจากปรสิตมันติดค้างเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มจำนวนเท่าไหร่นะมันก็เลยยังอยู่ในหมวดค้างเท่าไหร่
อืมมันไม่มีตัวใหม่เลยอะ
ถือว่าโชคดีอยู่นะพี่ช่วยอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ได้เจอกับ
หรือว่ามันมีแค่ถึงมือสองเออไม่แน่นะมันมีที่ถึงมือสอง
พวกโหดๆเท่าไหร่
คุณผมเจอคนแก่สีชมพู
เฮ้ยดีรีบเอามาเลย
มันตายอยู่อ่ะอุ้ยเขาบอกคนแก่สีชมพูเป็นของที่หายากมาก
เฮ้ยผมจูหมู่บ้านโอเคหมู่บ้านเดิม
เขาบอกเป็นของเป็น เป็นของที่หายากมากคุณเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเขาบอกแล้วคุณเคยเจอแกะสีชมพูไหมล่ะ
เรียกว่ามาเคยก็ได้นะแต่ว่า
เออ
ผมวิธีวิธีก็คือย้อมสีไง
ไม่แต่อันนี้เจอเป็นอันนี้เจอเป็นก้อนเลย
นั่นแหละวิธีเจอของผม
เป็นก้อนเลย
เป็นก้อนไหมเป็นก้อนไหนอ่ะ
ก้อนขี้อ่ะ
เออผมโดนอะไรตีก็ไม่รู้อะ
คุณดูดิคุณดูดิ คุณดูดิคุณดูดิดูดูนี่ผมอยู่หลังคุณเนี่ย
แป๊บนึงผมโดนไล่ล่าอยู่เนี่ย
คุณ ก็กระโดดวิ่งดิคุณไปเรียนที่ไหนวัดสมหวัง
ถ้าผมโดดลงพื้นที่สูงกว่าสองบล็อกผมเมืองผมได้ตายแน่
อันนี้หมู่บ้านนี่สีนี้ เว้ยนี่แมนใต้ตูดคุณอยู่ใต้นี่ก่อนเอาไม่ได้มันตัวนี้
ว่าผมโดนไม่ได้เอ็มเอ็ม
คุณลอยได้
เอ็มโดไล่อยู่อะ
เอเบโลฮะ
เอาเป็นว่ามันคือ Enderman ไงล่ะ เออผมตายอ่ะ
คุณว้ามาเลยกันนะ
เออผมเห็นแล้วไปเกี้ยโอ้โหก็ถือว่าคุณโชคดีวันนี้เราสึกดวงดีแฮะทำไมอ่ะ
คุณว้ามาเลย
ผมเดินไปก็ได้ไม่ได้ไกลขนาดนั้น
อืมว่าตรงนี้มีเด็กแล้ว คุณมาตรงนี้เลย
ก็นะผู้ชนะแต่ว่า
มันจ้า
ผมผมผมก็สงสัยเหมือนกันนะนะปรสิตน้อยมากเลยแถวช่วงเนี้ย
คุณมาเถอะ
ตั้งแต่ผมเห็นภาพไปตั้งแต่แรก
คุณมาเดินแล้วเดี๋ยว
อ่ะครับครับตั้งแต่ผมเห็นมาตอนนั้นน่ะวันแรกๆนะปรสิตค่อนข้างจะเยอะเลยนะ
คุณคุณรู้ไหมเนี่ยผมอยู่ไหนอ่ะ
ผมรู้คุณอยู่ที่หมู่บ้านเชียง
ไม่ใช่ผมไปไกลแล้ว
เอ่อ ฝั่งซ้ายอ่ะ
โดนได้ไหมไล่ตูอยู่นิ่งๆได้ไงเรา
มันก็อยู่ในน้ำสิ Enderman มันรู้ว่าไม่แพ้น้ำแต่ว่า
มา
มันเอื่อย
มันแพ้โอ๊ย กลับบ้านแล้วไม่เข้ามาเลยนะ
ผมเดินทางเนี่ย
ช่างแม่ง
เออเขาเชื่อเขาดีเขารุนแรงอ่ะ คน ไปกินอะไรมาเนี่ยเออนะ
มันก็ได้ เอ้ย ใครเอาหินมาอุดวะลงมา
นะเรารู้ว่าเขาดวงดีแต่ว่า บางทีดวงดีก็ไม่แค่วีเดียวนั่นน่ะ เออเออเมื่อกี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะ เออพาเราไป ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพิ่ง